Oh my god ปังมากค่ะ ล่าสุดนะคะ ค่าย LLOUD ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าน้องลิซ่าจะเป็น headliner นะคะ ศิลปินหลักในงานเทศกาลดนตรี Fortnite ครั้งต่อไปในวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ ก็คือทางค่าย LLOUD ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ซึ่ง Fortnite ค่ะก็คือวิดีโอเกมออนไลน์ของบริษัท Epic Game ค่ะ เป็นรูปแบบการเล่นหลากหลายทั้งหมดแบบ Battle Royale ที่โด่งดังและก็โหมดอื่นๆ เช่น Save the World แปลว่าน้องลิซ่าของเรานะคะจะ run วงการเกมแล้วจ้ะแม่ เพราะว่าชุดของน้องลิซ่าเหมือนชุดโปรโมทอัลบั้ม Alter Ego เลยนะคะเนี่ย เจอกัน 29 พฤศจิกายนค่ะเดิดเดิดปังๆ ซึ่งเข้าไปเป็นศิลปินหลัก headliner ในเทศกาลดนตรีในเกมอันนี้ตั้งแต่ Lady Gaga เลยนะคะ ซึ่งน้องลิซ่านะคะจะมาใน Fortnite Festival Season 12 ผู้เล่นนี่ก็จะสามารถปลดล็อก skin ทีมของน้องลิซ่าได้นะคะ emoticon เพลง Rockstar New Woman ซึ่งน้องลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรกที่มีการแสดงสดบนแอนิเมชันเกมค่ะเลิศมากๆ ซึ่งล่าสุดคุณมิโนมิยาบิก็มีการมาแชร์โพสต์ละคือจะได้เห็นว่าการทำ comics ของน้องลิซ่านะคะมันต่อยอดไปได้หลากหลายมากๆ ซึ่งน้องลิซ่าเองก็มีการจำหน่าย Alter Ego ที่จะเป็น comic อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกด้วยมันเลิศตรงนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางค่าย LLOUD ของเราก็มาลงแล้วนะคะ แล้วก็ Fortnite ก็มาลงเรียบร้อยแล้ว ปังมากใดๆนะคะ อ้าวเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สายเกมก็สามารถรอติดตามน้องลิซ่าได้เลยนะ